สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่ไบค์นะครับก็มีขนมมา Review ให้ดูกันอีกแล้วนะครับเป็นแบบนี้เลยมันคือ จุ๊บปะจุ๊บนั่นเองนะครับซึ่งมันคืออะไรเอ่ย มันคือ Chupa Chups Crazy Lab นะครับ Fun Pen Chupa Chups ก็คือลูกอมนะน้องๆเคยน่าจะเคยกินกันอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้จะมี Fun Pen หรือว่าเป็นตัวปากกามาให้ด้วยมาพุ่ง พุ่งปากกาพุ่งออกมาเลยนะครับนี่ปากกาเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็ตัวจุ๊บจุ๊บนะครับ แกะก่อน มันมีลายหนูด้วยนะ ตรงซองมันจะเป็นลายหนูที่คล้ายๆกับขนมกระดาษอ่ะ เออเนี่ยไอหนูตัวเนี้ยใช่หนูตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่นะ <laughs> มันหนูหนูมันดูเกรียนๆเหมือนกันเลย นี่แล้วก็มีจุ๊บจุ๊บมาให้หนึ่งอันนะครับ มีสองนะ โอเค อันนี้มันเป็นรสสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ หรือว่าพี่ไปว่าถ้าเกิดว่าอันเนี้ย ทานหมดแล้วอะสามารถไปซื้อจุ๊บจุ๊บ ตามแบบเซเว่นนั้นห้าบาทสิบบาทอะแล้วก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะคิดว่าแต่เดี๋ยวลองจะลองแกะให้ดูก่อน และปัญหาที่เราเจอกับจุ๊บจุ๊บ ทุกอันก็คือ มันแกะยาก
มันแกะไม่ออก เฮ้ยจริงๆมันมีวิธีแกะใช่ไหมนี่ไงจริงด้วย เนี่ยมันจะมีไอ้เหมือนแท่งสีแดงอะไรเนี่ยดึงขึ้นไปปุ๊บ เฮ้ยได้แล้วนี่ไงได้ละ นี่ไงมีวิธีแกะไงแล้วก็ไม่แกะตามวิธีมันบอกไงเรื่องของเรื่อง
อ๋อแต่ว่า พี่ใบไม่รู้นะว่าจุ๊บจุ๊บที่เป็นธรรมดาที่เป็นรสสตรอเบอรี่มันเป็นสีอะไรนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสีแบบ สีแบบขาวชมพูนะครับแบบนี้เลย ส่วนตัวปากกานะครับมันจะเป็นเหมือนซอสอะ ถ้าน้องๆเคยกินไอตัว Juicy Drop นะครับมันจะคล้ายๆกับซอสอันนั้นเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าอันนี้รสชาติจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า Juicy Drop มันก็จะรสชาติตามตามรสของเขาใช่ไหมที่มันจะมีรสสตรอเบอรี่รสโคลาหรือรสบลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ นี่ เป็นเหมือนปากกานะครับ แต่ที่จะลองดู
อ๋อมันเป็นเหมือนเนี่ยเป็นเหมือนซอสนั่นแหละที่อย่างที่ได้บอก เดี๋ยวนะอันนี้มันเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหม เดี๋ยวลองลอง ลองใส่เข้าไปเยอะๆ นี่นะ
รสเปรี้ยวๆอ่ะแต่อร่อยอ่ะ วาดรูปดีกว่า
ว่าเป็นตัวอะไรดี ว่าเป็นหน้าคนแล้วกันนะ มาจากข้างบนดีกว่า
นี่ ยิ้มด้วยนะจ๊ะ อืม รสชาติมันเข้ากันมากเลยนะนี่มันเหมือนว่าเพิ่มความเปรี้ยวนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เขียนนะว่ามันเป็นรสอะไรนะครับ เนี่ยแต่ว่ากิ๊บเก๋มากอันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอมลูกอมหมดใช่ไหม อย่างที่บอก ไปซื้อ Chupa Chups อย่างอื่นมานะแล้วก็ลองดูรสชาติอาจจะ แบบว่าแปลกใหม่มากขึ้นเพราะว่าตัวนี้มันมาให้แค่เป็นรสสตรอเบอรี่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วทุกๆซองมันเป็นสตรอเบอรี่หรือเปล่าไม่มั่นใจ มันเขียนบอกไหมหน้าซอง ดูก่อน อืม แสดงว่าทุกซองนะครับมันเป็นรสสตรอเบอรี่เพราะมันเขียนว่า strawberry flavor lollipop นะครับแล้วก็ อ่า pen with liquid decorations นะครับก็คือตัว ตัวอันนี้แหละนะ วาดเป็นรูปอะไรดี วาดเป็นรูปอะไรอีกดี อ่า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 หัวใจไหมหัวใจหัวใจ นี่อุ้ยน่ารักอ่ะ แล้วก็กินห้อม อร่อยอ่ะกินเล่นได้เลยมั้ยเนี่ย
เยอะเยอะมาก อืมพอกินโดดๆแล้วมันเปรี้ยวอ่ะ แต่อร่อยนะ เขียนนี่ดีกว่า
ดูไม่ออก บี ไอ เค อี พี่ไบค์เองครับ อืมอร่อยมากๆเลยนะครับก็ ลองไปหาซื้อดูนะหรือถ้าเกิดน้องๆสนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOPs นะครับหรือว่า แอดไลน์ไปได้เลยที่ แอทไซน์ PONYTHSHOPs นะครับยังไงก็ทานขนมแล้วอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับน้องๆไม่งั้นจะฟันผุได้นะครับวันนี้ไปแล้วไปอมต่อดีกว่าบ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official ที วี ด้วยนะครับ